คนใช้ iPhone สิบสาม อย่างผมนี่ยิ้มเลย หลุดข้อมูล iPhone 14 Series อาจใช้ ซี พี ยู ตัวเดิม เอ สิบห้า Bionic คาด อาจมีแรมให้สูงถึง หก กิกะไบต์ ไม่อยากพลาดข่าวฝากกดติดตามกันด้วยเด้อ ดูจบฝากกดแชร์กันด้วยนะ จุ๊บจุ๊บแบบนี้ก็ได้เหรอ เปิดตัวใหม่แต่ยังใช้ชิปเซ็ตตัวเดิม เห็นข่าวนี้แล้วหัวร้อนจริงๆครับ เป็นไม่ได้เหรอทุกคนว่ามือถือรุ่นใหม่เปิดตัวมาจะใช้ชิปเซ็ตตัวเดิม แต่อ้างว่าจะมีตัวเครื่องที่แรงขึ้น อย่างนี้ก็ได้เหรอ มันเป็นไปได้จริงหรือเปล่าทุกคน ล่าสุดครับทุกคนมีข่าวเปิดเผยออกมาว่า iPhone 14 Series อาจใช้ชิปเซ็ตตัวเดิม อย่าง เอ สิบห้า Bionic รุ่นเดียวกันกับที่ใช้ใน iPhone สิบสาม Series นะครับ นอกจากนี้ยังมีการเปิดเผยออกมาว่า iPhone 14 Series เนี่ยอาจจะมีแรมมาให้สูงถึง หก กิกะไบต์ มีแรมมาให้สูงกว่าในรุ่นก่อนถึง สอง กิกะไบต์ เมื่อเทียบกับ iPhone สิบสาม Series นะครับ iPhone สิบสาม Series เนี่ยจะมีแรมมาให้ สี่ กิกะไบต์ ซึ่งแรมที่เพิ่มขึ้นมาอาจจะมีส่วนช่วยในการทำให้เครื่องมีประสิทธิภาพที่เร็วขึ้นกว่า iPhone สิบสาม ก็เป็นไปได้นะ ยังไงก็ตาม ถ้าเป็นไปตามข่าวหลุดจริงๆ คนที่ใช้ iPhone สิบสาม อย่างผมเนี่ยยิ้มเลยจะได้ไม่ต้องซื้อมือถือรุ่นใหม่ให้มันเปลืองเงินนะ ความคิดเห็นของผมนะ อันนี้คือความคิดของผมเท่านั้นนะฮะ ต่อให้ iPhone 14 ใช้ชิปเซ็ตตัวเดิม แต่ถ้ามาพร้อมกับพอร์ตชาร์จที่เป็น Type C ยังไงผมก็เปลี่ยนอยู่ดี เพราะว่า เอ สิบห้า Bionic ที่มีอยู่ใน iPhone สิบสาม เนี่ย มันก็เร็วเพียงพอในการใช้งานในปัจจุบันของผมแล้ว นี่คือความคิดเห็นส่วนตัวนะจ๊ะ ไม่ดราม่าเด้อ เอาเป็นว่ายังไงเราก็รอลุ้นกันนะครับว่า iPhone 14 จะออกมาหน้าตาเป็นยังไง ใช้ชิปเซ็ตตัวไหน พอร์ตใช้งานยังคงเป็น Lightning อยู่หรือเปล่า เราก็คงจะต้องรอติดตาม แต่ขอละรอบนี้ขอให้เป็น Type C มาเถอะ อยากเปลี่ยนและใช้งานลำบากซะเหลือเกิน ยังไงในช่วงเดือนตุลาที่ถึงนี้เราได้รู้กันแน่นอน เก็บเงินรอกันได้เลย